ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อมาพี่น้องวันนี้บ่าวอ๊อดสังคม มาสวนคือเก้าวันนี้ฝนตกอยู่เบิดคืนวันนี้บ่าวอ๊อดสังคมจะมาเดินบ่งต้นไม้บ่ได้มาเบิ่งนานครับเมื่อวานก็กรีดยางก็มี FC มาถ่ายคลิปให้เนาะวันนี้บ่าวอ๊อดมาคนเดียวมาสวนมาเบิ่งต้นไม้มาเบิ่งต้นอะไรบ่าวอ๊อดสิพาไปเบิ่งครับ มาเด้อพ่อใหญ่ สายครับ ช่องพ่อใหญ่สายเด้อพ่อ อยู่ทางอำเภอโพธิ์ตากเนาะพ่อเนาะมาเบิ่งกับบ่าวอ๊อดสังคมนี่แหละอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเฮานี่แหละ ครับ พ่อหมาย ไดสไตล์เนาะ มาวันนี้บ่าวอ๊อดเอารถคันนี้มาครับวันนี้เอาดากอนอีซูดากอนคันแรกของบ่าวอ๊อดเนาะวันนี้ถึงสวนแล้วพี่น้อง จอดรถก็ลงก็ทำคลิปเลยพี่น้องก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ใหม่เก่าก็ดีเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าโอ้เมื่อวานก็ตัดกล้วยไว้ให้เป็ด ให้ปลาให้มันสุกไว้นี่ครับนี่ต้นทุเรียน เดี๋ยวบ่าวอ๊อดที่มาแนะนำครับทุเรียนปลูกยากที่สุดนี่พี่น้องก็ต้องโยงมันไว้ครับนี่โยงเอาขวดน้ำโยงไว้ให้มันห้อยว่าให้ง่ามมันตากให้มันตากมันที่เป็นหมากไว้เขาว่าเนาะแต่บ่าวอ๊อดก็ไม่เคยนี่ครับปลูกยากนี่แหละตัวนี้แหละตัวชะกันหอยนี่แหละครับเนี่ย หอยนี่แหละครับที่ว่า ทำให้เชื้อโรคนำเชื้อโรคมาเนี่ยใบบ่สวยเพราะว่า นี่ครับดูพี่น้องใบมันขาดเนี่ยครับ แมงเจาะหอยกัดอะไรเนี่ยปลูกยากครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอ๊อดสิพาไป เดินชมสวนว่าบ่าวอ๊อดปลูกอะไรบ้างมีกี่ต้นทุเรียนเนาะอันนี้ก็ต้นทุเรียนครับนี่พี่น้องปลูกยากบ่าวอ๊อดก็ไม่เคยปลูกครับบ่าวอ๊อดเป็นคนเหนือตอนล่างกลางตอนบนครับ คนเหนือตอนล่างนี่พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ต้นทุเรียนนะครับแมงเจาะแต่ว่าต้องรักษาดีครับยาปลูกยากนี่ มังคุดกำลังงามครับต้นมังคุดนี่ครับเด้อพี่น้อง นี่ครับมังคุด มีมังคุดด้วยแล้วก็ สวนบ่าวอ๊อดมีลิ้นจี่ฝนก็ลิ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ๊อดที่พาไปครับมาเดินชม นี่ครับลิ้นจี่ อันนี้ลิ้นจี่ครับนี่ลิ้นจี่ต้นลิ้นจี่เด้อพี่น้อง ฝนก็ตกลิ้นบ่าวอ๊อดสิพามาชมรีวิวครับรีวิวสวน บ่าวอ๊อดสังคม มาสวนนี้บ่อึดกินครับ สวนบ่าวอ๊อดจะเขียนไว้อยู่พี่น้องติดป้ายไว้แต่ว่ายังบ่ได้ทันตัดหญ้าดีเป็นไดนี่ครับ ได้เขียนป้ายไว้อยู่ครับ มาสวนนี้บ่อืดกินสวนบ่าวอ๊อดพี่น้องบ่าวอ๊อดสิพามาชมครับ ว่ามีอะไรบ้างบ่าวอ๊อดปลูกอะไรไว้บ้างครับ ไปเลยพี่น้อง มีกี่ ทุเรียนมังคุด ลิ้นจี่ครับ ครับผมมี3รายการแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ๊อดสังคมจะพามาเบิ่งอีกว่ามีรายการอะไรบ้างลิ้นจี่มาไปแล้วอันนี้ก็เงาะครับนี่ต้นเงาะ ครับรายการที่4เงาะ อันนี้ก็ไอ้นี่ครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าน้อยนานั่นแหละพี่น้องเนาะอันนี้กล้วยหอมครับมาเด้อพี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าผ่านมามาเล่นกับบ่าวอ๊อด มาเอากล้วยไปกินเด้อพี่น้องมาเอากล้วยไปกินครับพี่น้อง เอากล้วยไปกินครับ พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอ๊อดด้วย เมื่อวานก็มาตัดหญ้า เราไปชมสวนกันครับว่า อันนี้หัวที่ตัดหญ้าเมื่อวานนี้เราฝนตกอยู่เบิดคืนบ่าวอ๊อดก็ไม่ได้ไปไหนครับวันนี้เข้าสวนก่อน ถ้าเราจะกินเห็ดเราไม่ต้องไปไกลพี่น้องบ่าวอ๊อด ปลูกไว้แล้วพี่น้องนี่ครับนี่ครับต้นเห็ดเลยเนี่ยเขาเรียกว่าต้นยางนาพี่น้อง ต้นยางนาครับนี่ดูใกล้ๆครับต้นยางนาปลูกไว้ไม่กี่ปีก็ได้กินเห็ดปลูกไว้อยู่5 ต้นครับ5 ต้นนี่กินปันไดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมป้าที่โทน้ำเต็มสระเลยครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปเบิ่งครับพุ่นนะมิน น้ำไหลมาพร้อมพูนครับพี่น้อง น้ำไหลครับพุ่นนะ จอกจอกเดี๋ยวเราไปดูครับนี่โอ้โห น้ำไหลท่อครับพี่น้อง อยู่ท่อ สระมี2 หน่วยครับอันนี้หน่วยหนึ่งฝนตกแรงครับตกแรงมากเมื่อคืนนี้ตกแรงออกก็ตัดหญ้าหัวที่แล้วแถวนี้ก็หัวที่แล้วครับนี่ต้นเงาะ เงาะก็หลายต้นอยู่พี่น้องนี่ครับนี่ก็เงาะ มาพอได้กินเด้อพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้เบิดแล้วครับเอา แจกพี่น้องไปเบิดแล้วนี่อีกต้นหนึ่งครับนี่ต้นละมุด มาส่วนนี้บ่อึดกินเด้อพี่น้องมาอีพ่อปีหน้ามายามลูกเต้าเด้อพ่อ ครับผมผู้ใดมายามลูกเต้าหรือว่ามายามบ่าวอ๊อดก็พอมีกินมีฝากอยู่ครับช่วงนี้ก็มีพอมีกล้วยมีอย่างบ่าวอ๊อดก็เลี้ยงปลาไว้ครับเศรษฐกิจพอเพียงครับ บ่าวอ๊อดสังคมครับ เศรษฐกิจพอเพียงเด้อเดินตามรอยพ่อหลวงนี่ครับ มีโครงการของพ่อหลวงเฮ็ดให้ด้วยพี่น้อง นี่ครับโครงการเกษตรผสมผสานครับนี่ เกษตรผสมผสานครับของบ่าวอ๊อดชื่อบ่าวอ๊อดด้วย นายมีชัยครับใจบิดาครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นนี้นี่ครับนี่ อันนี้เป็นต้น อะไรครับเนี่ยโอ้หญ้าก็หก นี่ครับต้นลองกองเนี่ย พี่น้อง ต้นนี้คือเหลืองแท้ ไม่ค่อยเจริญเติบโตปานใดเนาะ ต้นนี้เหลืองเดี๋ยวเราจะต้องได้เฮ็ดให้มันเขียวครับนี่ครับนี่ต้นนี้ยังเหลืองอยู่ครับต้นลองกอง โอ้น้ำนี่บ่าวอ๊อดจะเฮ็ดน้ำครับ เพราะว่าน้ำมันที่ล้นสระนู้นมันก็สิระบายออกครับมันจะระบายออกนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะระบายออกบ่าวอ๊อดที่เฮ็ดท่อให้ระบายออก ครับผม บ่าวอ๊อดเฮ็ดท่อไว้ระบายออก อันนี้ก็ต้นลองกองครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าต้นลองกองบ่าวอ๊อดปลูกไว้ นี่ครับ มาส่วนนี้บ่อึดกินมีปีอันนี้สระ ไส้ นี่ครับนี่ต้นลองกองอีกต้นหนึ่งนี่พี่น้องกำลังงามพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้ครับกำลังงามท่วมหัวเกือบท่วมหัวแล้วครับนี่ต้นเขียวๆ แล้วก็เฮ็ดไว้ครับปลูกไว้สร้างไว้ให้ลูกให้หลานครับ ได้อยู่ได้กินนี่ครับอันนี้ก็ละมุด ละมุดก็แตกยอดนี่ครับ ละมุดก็แตกยอดดีครับนี่ ปลูกใหม่ครับละมุดนี่ครับต้นนี้กำลังแตกยอดพี่น้อง บ่มีมือกล้องอันนี้ นี่ครับเวลาเราต้องเฮ็ดจังซี่ครับน้ำมันล้นไม่ให้มันล้นขอบสระครับนี่ครับ มันล้นแล้วมันสิขาด เราก็ต้องเฮ็ดท่อระบายออกครับ ระบายไว้ครับ นี่ครับเราก็ระบายออกครับ พอน้ำสิล้นปั๊บมันเต็มท่อปั๊บมันก็ระบายออกเลยครับ มันจะบ่ขาดครับพี่น้อง ปลาก็มีครับปล่อยปลา ปลานิลปลาสวาย หลายสายพันธุ์ครับพี่น้อง บ่าวอ๊อดเลี้ยงปลาไว้ครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อ ฝากช่องบ่าวอ๊อดสังคมให้แน่พี่น้องกับช่องหนึ่งพ่อสมหมายไลฟ์สไตล์เด้อทาง เซกาบึงกาฬพุ่นละครับพี่น้องฝากช่องแน่กับพ่อใหญ่สาย โพตากครับนี่ มันสิมีร่องน้ำครับบ่าวอ๊อดที่เฮ็ดร่องน้ำนี่ครับ นี่ว่าน้ำมันจะสระเหนือ สระเหนือ สระเหนือสระกลางสระใต้ครับมี3สระพี่น้อง มันก็คือไหลลงครับเราเฮ็ดท่อระบาย2หม่องครับ พี่น้อง บ่าวอ๊อดจะมารีวิวสวนบ่าวอ๊อดให้เบิ่งครับมีปลูกอีหยังบ้าง อันนี้ก็เป็นต้นละมุดยังไม่ได้ตัดหญ้าดีเรียบร้อยครับเป็นไหลก็บดีพี่น้องน้ำเซาะ อันนี้ก็ นี่ครับเงาะ ต้นเงาะพี่น้องเงาะเด้อพี่น้อง เงาะครับอันนี้ก็ละมุดออกดอกแล้วนะ ตัวเราจะเอาไว้ดอกอ่ะ เราต้องเอาเก็บไว้ครับเราต้องเอาเก็บไว้ เราบ่ให้มันออกดอกครับมันสิเป็นก่อนกำหนด ก็บ่ดีครับต้นไม่สมบูรณ์นี่เงาะ เงาะก็ปลูกหัวซี่ได้ปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งก็เป็นพุ่มบักใหญ่พี่น้องปีหน้าก็ได้เป็นหมากแล้วพี่น้อง อันนี้ต้น มังคุดนี่ครับมังคุดเราต้องบังไว้บังแดดไว้นะครับเหลือดำแดดฮ้อน ต้นมังคุดพี่น้องหลายต้นอยู่ครับพี่น้องมา พี่น้อง ติดต่อ บ่าวอ๊อดสังคมได้ 0961196493 มายามมาเล่นแถวอำเภอสังคมโทรเล่นก่อนว่าบ่าวอ๊อดอยู่ไหม มาเอากล้วยไปกินครับผมบ่ได้ขายครับ แจก FC ที่มาหาบ่าวอ๊อดเด้อ มาหาบ่าวอ๊อดก็แจกให้กินครับให้กิน บ่าวอ๊อดไม่เคยเป็นคนแพงนี่เลี้ยงเป็ดด้วย นี่ครับบ่าวอ๊อดเลี้ยงเป็ดพร้อมนี่สระเหนือ แต่ก่อนเป็นคอกไก่พี่น้องเป็นคอกไก่ อันนี้คอกไก่คอกเป็ดนี่เป็ด เป็ดก็หลายโตครับนี่ครับเป็ด เลี้ยงเป็ดไว้ครับ เป็ดไว้พร้อมเป็ดบาลี่เพราะไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้ เวลาเข้ายามหนาวพวกเราถึงจะเลี้ยงใหม่ครับ สิหาเลี้ยงใหม่ ต้องอยู่ดีมีแฮงนี่ก็ปลูกทุเรียนใหม่ๆครับผู้นี่ ไปเบิ่งครับทุเรียนบ่าวอ๊อดสังคมนี่พี่น้องบ่าวอ๊อดจะพาไปเบิ่งครับ ทุเรียนบ่าวอ๊อดสังคมนี่ครับนี่ปลูกใหม่กำลังแตก